มาโน โพลกิ้งกุนซือช้างศึกรับดีที่มีคอนเสิร์ต Jay Chou วันที่ 15 มกราคมนี้ทำให้แฟนบอลเสือเหลืองลดลงเกิน 20,000 คนก่อนบู๊รอบรอง AFF ณ ห้องแถลงข่าวสนามบูกิจจาลินฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนจัดการแถลงข่าวก่อนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรกคู่ระหว่างทีมชาติมาเลเซียกับทีมชาติไทยฟาดแข้งวันที่ 7 มกราคมนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยการแถลงข่าวครั้งนี้นำโดยมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยศศลักษณ์ไหประโคนนักเตะทีมชาติไทยมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าเราได้รับการต้อนรับที่ดีที่มาเลเซียได้อยู่โรงแรมที่ดีได้พักผ่อนกินอาหารอย่างเต็มที่มันสำคัญสำหรับผู้เล่นของเราที่ได้ฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่เพิ่งแข่งมาเรามีเวลามากหน่อยก่อนที่จะแข่งขันเกมนี้เมื่อวานเราซ้อมเตรียมทีมที่ไทยมาแล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวเข้ากับสนามคงลงไปยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมนี้ดีใจที่มีคอนเสิร์ตจัดที่สนามเพราะได้ลดแฟนบอลไปถึง 20,000 กว่าคนไม่ได้เต็มความจุก็ไม่มีปัญหาเรามีประสบการณ์ในเกมใหญ่แบบนี้มาพอสมควรเป็นเรื่องที่ดีที่มีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามนักกีฬาของเรามีความพร้อมพอที่จะลงเล่นในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมที่นี่การมาเยือนมาเลเซียที่มีแฟนบอลหลายหมื่นคนสิ่งสำคัญคือการมีจิตใจที่เข้มแข็งทีมเรามีประสบการณ์มาแล้วในเกมกับอินโดนีเซียนักเตะเราต้องนิ่งพอในการรับมือกับความกดดันจากแฟนบอลตั้งแต่นาทีแรกถ้าเรารับมือความกดดันนี้ได้ผ่านช่วงแรกไปได้เล่นตามที่เราถนัดได้เล่นตามที่เราเคยชินมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเกมกับอินโดนีเซียเราต้องมีการเปลี่ยนแผนหลังจากที่เสียประตูและโดนใบแดงผมก็ต้องแก้เกมหลังจากที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองอินโดนีเซียเกมนี้เราต้องการแก้ไขและเน้นที่จะไม่ผิดพลาดฟุตบอลระดับนี้วัดกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะเราเข้ามารอบรองชนะเลิศแล้วถ้าเราลดข้อผิดพลาดลงไปได้เล่นได้ละเอียดตามแผนที่เราเตรียมกันมาเราหวังว่าจะทำผลงานดีแน่นอนว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมนี้เพื่ออุดหรือตั้งรับเรามาเล่นตามที่ถนัดคือการครองบอลคุมเกมและทำเกมรุกเราจะไม่ออกนอกแนวทางที่เราเล่นมาตลอดสิ่งที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับการที่รถบัสโดนโจมตีจากแฟนบอลที่นี่ก็คงไม่มีแบบนั้นผมคงบอกไม่ได้ว่าเกมกับอินโดนีเซียจะเป็นจุดเปลี่ยนของเราจนกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์ว่าเราจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่หรือจะเป็นบทเรียนให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นและมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในการกลับมาจากเกมที่ยากลำบากสถานการณ์ที่เราตกเป็นรองหวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เราทำผลงานได้ดีในการรับมือกับมาเลเซียกับแฟนบอลที่จะมาเต็มสนามในเกมนี้